ด้วยนะครับผมชิชาบู นี่ ว้าว นี่คือ Rich You เมืองสุดท้ายของแฟนมีตติ้งแล้วกับกรุงเทพมหานคร
네.
ถ้าเกิดพูดถึงกรุงเทพมหานคร in Thailand รู้สึกยังไงกับเมืองไทยกับกรุงเทพครับ
아, 이곳이요? 어, 이곳은 약간 되게 휴양 그리고 뭔가 휴식 그리고 되게 열정, 네, 이런 느낌이 많은 곳인 것 같아요.
เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยผ่อนพักผ่อนผ่อนคลาย
อืม
แล้วก็ energy ครับ
แต่อย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยครับอุชิ เมืองไทยเป็นเมืองที่มีผู้หญิงสวยเยอะมากๆ จริงไหมครับ อันนี้ต้องถามว่าจริงไหมครับ
네, ครับ ครับ
เมืองไทยมีผู้หญิงสวยเยอะจริงไหมครับ ผู้หญิงสวยอยู่ไหนครับ ไม่เคยถ่อมตัวใดๆกับเรื่องนี้เลย อุชิแต่ว่ามีอย่างหนึ่งครับที่ผมรู้ว่าอยากจะทำมากๆเลยในเมืองไทยในกรุงเทพนั่นคืออะไร
아, 사실 송크란 축제를 제가 한 번도
อ่ะเดี๋ยว
못 즐겨봤어요.
คือผมไม่เคยได้สัมผัสกับเทศกาลสงกรานต์มาก่อนเลยฮะ
อืม
네, 그래서 사실 얘기로만 많이 듣고 뭔가 엄청 신나는 축제인 것 같기도 하고 한데 한 번쯤 은 언젠가는 한번 가보고 싶다 이런 생각이 항상 나는 것 같습니다.
네 네 คือมีแต่ได้ยินเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์มาโดยตลอดเอ่อแต่ว่าไม่มีโอกาส
อืม
เป็นเทศกาลที่สักครั้งหนึ่งจะต้องไปเข้าร่วมให้ได้
เมื่อกี้ดูปฏิทินแล้วก็วันที่แปดแล้ว เหลืออีกไม่กี่วันเอง เหลืออีกไม่กี่วันเอง วันที่สิบสอง สิบสามก็สงกรานต์แล้ว อุชิอยู่ยาวเลยไหมครับผม โอเค
촬영하지 말까요?
ยังไงดีครับผมเลิกถ่ายเลยดีไหมฮะ
อ๋อ มีคิวถ่าย อ่า มีคิวถ่าย อ่า ต้องกลับไปทำงานที่นู่น
ครับ
แต่ถ้ามีโอกาสได้เล่นสงกรานต์นะครับ รับรองสนุกสนานแน่นอน เพราะแฟนๆของคุณจะพร้อมใจสาดน้ำมาที่คุณอย่างเดียวเลย
저도 다 뿌릴 겁니다.
ผมก็จะสาดกลับเหมือนกันครับ
แต่ทำทำถูกต้องแล้วนะครับทำถูกต้องแล้ว โอเค ตอนนี้มาถึงหนึ่งเรื่องที่นิยมมากๆในเกาหลีดีกว่าครับอุชิ ได้ข่าวว่าตอนนี้เกาหลีนิยมถ่ายรูปแบบเอ่อ โฟร์ แอค สี่ คัทมากๆเลยใช่ไหมครับ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง
아, 아, 요즘에 사실 되게 인생 네컷 같은, 그러니까 네컷 막 그런 길거리에서 찍는 사진들을 정말 많은 분들이 많이 찍어요. 그리고 저도 찍어봤고, 그래서 어, 사실 엄청 친한 친구들이랑 보통 많이 찍거든요.
คือที่เกาหลีเนี่ยเอ่อเขาเขาบอกเขาจะใช้ชื่อว่า
그래서
สี่ แอคของชีวิต
โอ้
นะฮะก็คือจะถ่ายแบบเหมือนกับตามเอ่อข้างถนนจะมีร้านอยู่ ก็จะไปถ่ายส่วนใหญ่กับถ่ายกับเอ่อเพื่อนที่สนิทมาก
อ๋อ
그래서 팬분하고 그거를 찍으면 참 재밌겠다 이런 생각에 한번 찍어보도록 하겠습니다.
อ๋อดี
ก็เลยคิดว่าถ้าหากว่าได้ถ่ายกับแฟนๆในวันนี้ก็คงจะดีนะ ก็เลยจะลองถ่ายกับแฟนๆในวันนี้ฮะ
งั้นพาเข้าสู่ช่วงนี้เลยดีกว่าครับกับชางอุก โฟร์ แอค ครับผม เย้ชางอุกสี่ช็อตชางอุกสี่แอคชางอุกสี่รูปอ่ะว่ากันไปได้ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ในเมื่อเราจะต้องถ่ายด้วยกันเพราะฉะนั้นอาจจะต้องอาจจะต้องแปลงนะแปลงจากคนรักแปลงจากแฟนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนได้ไหมครับได้ไหมเอาไม่เอ๊ะได้ไหมเป็นเป็นเป็นเพื่อนได้ไหมเป็นเพื่อนเอาไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ยอมเป็นเพื่อนนะครับ
네. 아,
พี่ฉีไม่ยอมเป็นเพื่อน
그러면은 같이 사진 못 찍는 거예요?
ถ้าอย่างนั้นก็จะถ่ายด้วยกันไม่ได้นะ
อ่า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 เป็นเพื่อนไหมเป็นเพื่อนไหมเป็นเพื่อนไหมเป็นอ่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนโอเคถ้าตอนนี้ทุกคนเป็นเพื่อนนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราจะมีโจทย์ต่างๆเนาะในการถ่ายรูปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องสุ่มก่อนในการเลือกเพื่อนเดี๋ยวต้องสอนหนึ่งคำก่อนเอ่อสำหรับคำว่าเพื่อนในภาษาไทยให้ออกเสียงว่าเพื่อน
เพื่อน
อ่าเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันโอเคคนแรกครับเราจะเอาสามคนนะสามผู้โชคดีนะคนแรกครับ
เพื่อน 세 명이요?
สามคนเหรอฮะ
เอาคนแรกก่อนคนแรกก่อน
첫 번째부터
네.
เด็กเด็ก บี หนึ่งครับ บี หนึ่งครับ บี หนึ่ง แถว บี เจ เลขที่สิบสามครับไม่ต้องเดินมานะอยู่ตรงนั้นเลยยกมือให้พี่ดูหน่อยหนูอยู่ไหน
ลงไปถ่ายด้วยเหรอ
ยกมือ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 เลยครับเดี๋ยวจะมีกล้องไปหาหนูเลยนะครับโอเคยกมือยกมือยกมืออีกทียกมืออีกทีโอเคอยู่ตรงนั้นนะ
ก็บอกไม่ต้องขึ้นมา
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปพวกฉีเราจะถ่ายรูปแบบเป็นเฟรมเป็นเฟรมเป็นเฟรมนะครับแต่เราจะมี action ให้ว่าเราจะถ่ายรูปมุมไหนนะครับ
เขาถ่ายแบบอยู่ในตรงเฟรมเดียวกันแบบไม่ได้มาถ่ายด้วยกัน
เอาล่ะอยู่ตรงนั้นนะกล้องอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูกันว่า
คือกล้องตรงนั้นกล้องตรงนั้นถ่ายให้
โจทย์ที่เราได้ในวันนี้จะเป็นการถ่ายแบบ act ไหน
เรามาใส่ กันเฟรมเดียวกัน
มาดูครับ อ๋อสี่รูปสี่แบบนะครับแบบแรกคือเหมือนจิ้มแก้มเนาะอันนั้นก็เหมือนจิ้มแก้มอันนี้ก็เหมือนแก้มนุ้ยนุ้ยอันนี้จิ้มแก้มอันนี้อันนี้ก็จิ้มผัดกันจิ้มนะครับรูปแรกแฟนคลับจิ้มอุ๊กรูปสองอุ๊กจิ้มแฟนคลับนะครับรูปสามทำชูสองนิ้วกับท่าเท่ๆอ่ะเดี๋ยวว่ากันไปใช่ไหมเขาเรียกอย่างนี้
ไม่เขาให้ทำสี่แอคเลย
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วรูปแรกก่อนเนาะรูปแรกก่อนเนาะเอาละขึ้นจอมาได้เลยครับไหนอยู่ไหนเอ่ย
เนี่ยเขาให้ขึ้นจอ
พร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมไหม โอเค ใกล้ๆนิดนึงยืนซิยืนซิใกล้ๆนิดนึงเออเอาแบบจิ้มจิ้มแก้มหน่อยครับจิ้มแก้มหน่อยครับ
คือก็ให้แบบจิ้มกันอยู่ในนี้อะแต่กล้องกล้องต้องตามไปอย่างนั้น
เอออย่างนั้นได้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 โอเคเตรียมตัวผมนับหนึ่งถึงสามแล้วแชร์นะหันไปทางนี้หน่อยนิดนึงได้ไหมหันไปทางนี้นิดนึงได้ไหมอ่าฮาน่า
ยังไงอ่ะ
two set แชะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคอุ้ยเราหันเราหันทางด้านนี้นะเราหันกล้องนี้นะพร้อมนะพร้อมนะเตรียมตัวเอ่อทีมงานข้างหลังพี่ช่วยเออพี่หลบหน่อยเออขอบคุณครับแหมพี่จะเข้ากล้องของเขาด้วยนะเราอะเตรียมตัวฮาน่า two set แชะเอข้างหน้าก็โบกไว้ด้วยเออขาแมวอ่ะเออหูแมวได้ด้วยโอเคอ่ะรูปที่สองครับเอารูปสองใหญ่ขึ้นกว่าเดิมใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหน่อยหนึ่งโอเคพร้อมนะครับเป็นแบบอ่าบานๆหน่อยบานๆหน่อยอ่าเป็นดอกไม้บานนิดนึงนะครับโอเคฮาน่า two set แชะแชะแชะยกมือด้วยยกมือด้วยโอเคท่าที่สามครับเป็นยังไงโอ้มันก็จะดูคล้ายๆกันแต่ว่าดูแบบเซ็กซี่หน่อยหนึ่ง
มันใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น
อ่าเซ็กซี่หน่อยหนึ่งอ่ะพร้อมครับมาเลยอ่าได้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 ฮาน่าฮาน่า two set ข้างหน้าต้องเลิกข้างหน้าต้องเลิกนะเราอะและรูปสุดท้ายรูปสุดท้ายรูปสุดท้ายโอเคยิ้มอันนี้นี่อ๋อต้องมีคนหนึ่งยิ้มคนหนึ่งทำปากจูอุกชีทำปากแล้วก็ยิ้มดีเลือกให้เลือกอ่ะอุกชีทำปากจูนะครับเรายิ้มนะอ่ะพร้อมพร้อมพร้อมฮาน่าเฮ้ยฮาน่า two set โอเคปรบมือดังๆนะครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไปรับรูปอย่าลืมนะฮะ
ใช่อย่าลืมไปรับรูปนะครับตอนจบนะไปที่ล็อบบี้ได้เลยนะครับอันนี้คืออันนี้คือปกติแล้วแบบไม่ไม่ได้มาถ่ายสติกเกอร์กับแฟนๆใกล้ๆแบบนี้หรอกเนาะอันนี้เป็นโอกาสพิเศษจริงๆพอพอได้ถ่ายกับแฟนๆแต่ว่าไม่ได้มาอยู่ด้วยกันก็ไม่เป็นไรอยากบอกแฟนๆว่ายังไงบ้างครับสำหรับรูปที่ได้ถ่ายไปกับแฟนๆครับ
네네. 어, 일단 아, 사실 카메라 앵글이 좀 너무 아쉽기는 했습니다.
คือรู้สึกเสียดายอย่างหนึ่งก็คือมุมกล้องอะฮะ
อ่าใช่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 
네. 좀 더 재밌게 찍을 수 있었는데 좀 아쉽지만 그럼에도 불구하고 같이 사진 찍어서 너무 좋고요. 친구 가 생긴 것 같은 느낌이에요.
คือ คือจริงๆถ้ากล้องดีกว่านี้ก็คงจะได้ถ่ายให้มันดูแบบออกมาได้น่ารักกว่านี้นะฮะแต่แต่ว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็รู้สึกว่าดีใจที่เหมือนได้เพื่อนได้เพื่อนใหม่ได้เพื่อนใหม่
그리고 이게 사진 찍으신 분들 끝나고 로비에서 아마 사진 드린다고 합니다.
แล้วก็ย้ำอีกครั้งนึงนะฮะที่ถ่ายที่คุณที่ได้ถ่ายไปอย่าลืมไปรับรูปที่ล็อบบี้หลังจากเลิกงานด้วยนะครับ
ได้เลยครับ แต่ว่ามีคนไม่ได้ถ่ายเยอะ มีคนไม่ได้ถ่ายเยอะ เอ หนึ่ง เอย เอ สอง เอย B เอย C เอยโอเค งั้นขอรวมยอดท่าเมื่อสักครู่นี้ ยืนนิ่ง ๆ เป็น photo time ให้แฟน ๆ ได้ถ่ายหน่อยได้ไหมครับ
네.
โอเคได้เลยโอเคโอเค พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ
เป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะถ่าย สี่ช็อตไปพร้อมๆกันข้างล่างนะครับ เตรียมตัว 하나, 둘, 셋 แชะแชะเออ แชะหัวใจอ่ะแชะหัวใจไปด้วยกันเออขอขอจิ้มขอจิ้มแก้มอีกสักนิดนึงครับจิ้มแก้มอีกสักนิดนึงจิ้มแก้ม하나, 둘, 셋 จิ้มแก้มไปด้วยกันจิ้มแก้มจิ้มแก้มไปด้วยกันจิ้มแก้มโอเค ขอบคุณครับ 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 เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับแฟนๆถ่ายรูปเก็บ memory ไปด้วยกันนะ